สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหุ้นไทยเย็นก็มีให้ชมทุกๆวันทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายรอบสุดท้ายนะครับไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับวันนี้เพราะว่าติดงานติดธุระเลยนะครับก็เลยทำคลิปไว้เลยนะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับรอบเย็นมีอะไรบ้างนะครับชมไปคุยไปพูดไปเนาะครับผมวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหุ้นไทยเย็นนะครับ เด่นแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดกับเก้านะครับลองศูนย์นะหลอตัวคู่ของเขาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่งเอ้ยแปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด ห้า ห้า แปดนะครับเก้าก็หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า เก้า สอง สาม เก้า เก้า สาม สี่ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า ห้านะครับถ้าศูนย์มาก็คู่กันกับ สาม สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้านะศูนย์มานะครับ ศูนย์มาศูนย์ไป นะครับตามนี้นะครับ ขอเน้นที่แปดนะเลขคู่นะเน้นที่แปดนะครับสาม สี่ ห้าอยู่ตรงไหนสาม สี่ ห้าอยู่ตรงนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด ห้า ห้า แปด แปด หก หก แปดนะครับเน้นที่แปดนะแปด ห้า ห้า แปดนะครับถึงห้า แปด ห้า ห้า แปดนะคราวนี้เอามาดู ใกล้ๆหน่อยคราวนี้ อ่าครับเด่นนะครับเด่นนะตามนี้นะครับตามนี้นะครับ เน้นที่แปดนะครับเก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้าก็เด่นนะครับชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ ขอฟันที่แปดนะอ่าครับฟันที่แปดเป็นหลักนะครับเอา อืมครับเอาแปดเป็นหลักนะครับ เอาศูนย์ตัวรองนะครับส่วนชุดวินอยู่ตรงนี้นะอ่ะส่วนไหนก็จัดไปนะครับแปดเป็นหลักนะครับโอเคครับจดไปเลยครับให้เวลาให้เวลาครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆอืม ทันไหมครับทันไหมจดเอานะตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับพบกันใหม่วันจันทร์นู้นนะครับวันจันทร์นะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่ ที่ยี่สิบห้าเหรอ วันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับเฮงเฮงเฮงครับสวัสดีครับ